ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Ark Survival Evolved เย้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 โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะ ในเกม Ark ที่ชิวๆนะครับ แล้วก็โอ้โห <laughs> ชิวเหลือเกิน <laughs> โอเคครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือมีข่าวดีข่าวร้ายแล้วกันนะแบ่งเป็นสองอย่าง แต่ตอนนี้จัดการไอ้บักห่ำนี่ก่อนมันคือตัวอะไรวะ โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โห แป๊บนึงนะครับผมต้องทำการล้างไดโนเสาร์ไปก่อน โอเค <laughs> เหตุการณ์มันเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับ ยังไม่ทันได้แบบ intro เลย โอ้โห กล้ามแน่นมากเลย <laughs> โอเคครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือผมเนี่ยได้เอา mod Ark Addition ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ลองโหลด mod ที่ใช้สำหรับเก็บไดโนเสาร์มาแล้วนะครับ ก็คือ mod Empty Psychopod นั่นเอง แต่ก็พอลองเก็บแล้วแล้วลองถอนเอา mod ออกนะครับ สรุปแล้วก็คือไดโนเสาร์ก็ไม่กลับคืนมาอยู่ดีนะของ mod Ark Addition ก็เป็นแบบนี้ผมก็เลย อ่ะไม่เป็นไร แล้วผมก็ได้ทำการลง mod ใหม่ด้วยนะครับ เป็น mod Ark Eternal เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะ อย่างที่เมื่อกี้เลยนะ ก็จะมีมังกรไวเวิร์นกระดูกมานะครับผม เพราะว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยผมรู้สึกว่าไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆมันน้อยนะ ผมก็อยากให้น้องๆได้เจอไดโนเสาร์ที่ใหม่ๆโหดๆเท่ๆนะครับผม โอเค แต่ผมก็ได้เอา mod Ark Eternal อันเก่าออกไปนะ แต่ไดโนเสาร์ก็ยังอยู่ <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ โอเค จบแค่นี้แหละ <laughs> สิ่งที่ผมอยากจะบอก โอ้ย ไอ้มังกร มาทำอะไรกูวะเนี่ย ก็คือว่าผมเนี่ยลง mod ใหม่มาใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนมันโหดหรือไม่โหดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่แถวเนี้ยมันอันตรายหรือเปล่านะ แต่ดูจากทรงแล้วก็น่าจะอันตรายนะครับผม เพราะว่ามีไวเวิร์นด้วย เมื่อกี้นี้ผมก็ได้ทำการล้างไดโนเสาร์ป่าไปนะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้เราออกสำรวจกันก่อนดีกว่าแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าแมปนี้มีตัวอะไรตัวไหนน่าสนใจบ้างนะ เป็นว่าเราออกสำรวจกันเลยดีกว่า โอ้โห มันทำช้างผมเกือบตายเลย เดี๋ยวต้องไปยัดไอ้นี่ให้ก่อนนะครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่ damage แรงมากเลยนะครับผมสำหรับ mod นี้ เอาอาหารสีส้มผมไปไหน <laughs> อาหารสีส้มหาย สงสัยจะไม่มีอาหารสีส้มแล้วนะครับ โต๊ะคราฟอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้เรียนรู้มาเลยนะ เพราะว่าคือลงปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะ <laughs> ลงปุ๊บเล่นปั๊บเลยนะครับ แต่ผมน่าจะคิดว่าน่าจะยังใช้ได้อยู่นะ โต๊ะเตอะอะไรพวกนี้ แต่ว่าอาหารนี่อาจจะต้องทำใหม่นะครับ อาหารในการฮิวอาหารฮิวอยู่ขวดไหนวะ เหมือนจะหายไปนะครับ อาหารฮิวของเรา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันใหม่นะ นี่ก็มีอาหารหลากหลายชนิดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอาหารเกี่ยวกับ ฟู้ดนะครับ อาหารเติม stamina อันนี้อาหาร รีค่าสลบนะ อันนี้ทำให้หิวนะ อาหารสีชมพู โอเค แสดงว่าเราต้องทำใหม่จริงๆนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไปสำรวจกันก่อนดีกว่านะ โห ดินแดนอันกว้างใหญ่นี้ ไม่สำรวจไม่ได้แล้ว เอ้ย เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนเห็นหนอนอยู่ตรงนั้น หนอนยักษ์ ใครเห็นเหมือนผมบ้างไหม เอาไวเวิร์นกูตาย โอ้โห ที่นี่ค่อนข้างจะป่าเถื่อนและอันตรายนะครับผม เราจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว โอ้โห โอ้โห แหลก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  โอ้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  โอเค เอาเป็นว่าเราสำรวจก่อนละกัน เอาอาเจนตัวไหนไปดีนะ อาเจนตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวเวลน้อยใช่ไหม โอเค ตัวนี้ไปละกัน ไดโนเสาร์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยเหมือนจะโหดมากๆเลยนะครับผม โดยเฉพาะเจ้าตัวที่เป็นโครงกระดูกเนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องเก็บไดโนเสาร์ของเราเนี่ยกลับนะครับผม โห เรียกกลับมาเลย บ้านเราอยู่ตรงนี้เหมือนจะอันตรายแล้วด้วย โอ้ โอ้โห โอ้โห ตายยกแก๊งแน่ๆเลย เดี๋ยวผมล้างอีกทีนึงก่อน <laughs> ล้างอีกทีนึงก่อน โอ้โห ตายยกแก๊งแน่เลยนะครับ ถ้าไม่ช่วยเอาไว้เนี่ย เมื่อกี้นี้เอนเคโลเราก็ตายไปแล้วนะ โอเค เราก็ <laughs> พยายามอย่าให้ตายไปมากกว่านี้เลย โอ้โห ต้องไปคงต้องทำกำแพงแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มากันทั้งขบวนหมู่คณะเลยนะครับผม โอเค อยู่ตรงนี้ถ้าจะไม่ได้ความแล้ว เหมือนเราอยู่ตรงไหนไดโนเสาร์มันก็จะเกิดตรงนั้นนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ โอเค ไปเราไปสำรวจกันดีกว่านะ เผื่อว่ามีตัวอะไรพอที่จะจับได้บ้างนะครับผม เพราะว่าเราต้องสร้างแนวป้องกันใหม่ของบ้านเราและ โอ้โห ไม่ไหวจริงไดโนเสาร์ที่เข้ามาใหม่นี่ โหดเหลือเกิน นักเลงพอตัวนะครับ เจ้าพวกนี้ต้องเอาไปเก็บก่อนละกันนะ โอ้โห อยู่แถวนี้นี่อันตรายนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าทีเล็กของเราเนี่ยจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะ โอเค เอาไปเก็บก่อนละกัน ไป ส่วนเราก็ไปสำรวจกันต่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็เพิ่งรีไปนะ รีล้างไดโนเสาร์ไป น่าจะค่อยๆมีไดโนเสาร์เกิดมาใหม่นะ โอเค เราก็บินหาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยมีไดโนเสาร์เวลเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าผมเอา mod เก่าออกไป โอเค ไป ที่แถวนี้ก็ยังมีเจ้าบอนโตตัวสีส้มอยู่นะ ไม่ใช่บอนโตดิบาคิโอนะ บาคิโอตัวสีส้มนะครับ แสดงว่า mod Eternal ที่ผมลงมาใหม่เนี้ย มันอาจจะมีไดโนเสาร์ที่มันซ้ำกันอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย เพราะว่าไม่งั้นถ้าเอาออกไปเนี่ยผมก็จะไม่มีไดโนเสาร์ไว้ขี่สักตัวหนึ่ง โอเค โอ้วันนั้นก็เป็นแอนโทนอนบอนโตนะครับผม วันนี้เราต้องได้สัตว์ไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งนะ โอเคโอ้โหแหลกแหลกแหลก ไม่ไหวจริง คือตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะลง2 mod เลยนะ เพราะว่าก็ไม่อยากเอา mod เก่าออกนะครับ แต่คือคอมผมนี่ก็เฒ่าชราแล้ว โอ้โห ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับผม ก็คืออยากจะเกษียณเต็มทีแล้ว <laughs> โอ้โห สงสัยคงต้องเปลี่ยนคอมใหม่แล้วเนี่ย แต่ก็ต้องหาตังค์สักก้อนนึงก่อนนะครับ ถ้ามีก็อยากจะเปลี่ยนคอมใหม่อยู่เหมือนกันนะ โอเค ก็ ใช้สอยเท่านี้ไปก่อนนะกันนะ แถวนี้เหมือนจะไดโนเสาร์จะไม่ค่อยจะเกิดนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนจะเป็นสเตโก mod หรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่ โอเค งั้นเราบินกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะ มันต้องเจออะไรที่มันแปลกใหม่บ้างแหละ เพราะว่าผมอะระหว่างที่เข้ามาทดลอง mod ผมก็ได้บินดูบ้างแล้วนะ ก็มีตัวใหม่ๆเยอะอยู่เหมือนกัน มี Shadow Man นะครับผมที่เป็นเสือนะ แล้วก็มีอะไรอีกว่าลืมแล้ว จะเป็นสัตว์กระดูก แล้วก็เจอโกเลม อัลฟานะครับผม โอเค ก็เยอะแยะมากมายไก่กอง แต่ที่สำคัญเลยก็จะเป็นพวกไดโนเสาร์กระดูกนะ แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ธาตุด้วย โอเค ตอนนี้มันก็ยังไม่เกิดนะ เอาเป็นว่าไว้เดี๋ยวผมเจออะไรแล้วเรามาเจอกันตอนนั้นเลยดีกว่านะ โอเค ไปกันเลย เอาละครับผมหลังจากบินมาไม่ใกล้ไม่ไกลโอ้โหก็ได้เจอตัวที่ถูกใจเขาแล้วไง สเปคเลย ขู่ยูนิคอร์นนะครับ ขู่ยูนิคอร์นเพลิง โอ้โห ทำไมลูกพี่ถึงได้โหด คุย มันไม่ใช่โหดธรรมดานะน้องๆ มันเท่ด้วย อุ้ยเท่มาก มันจะกัดเราหรือเปล่าวะ โอ้โห slow motion slow motion โอ้โห slow motion <laughs> slow motion มากเลยนะครับน้องๆ โอเค ไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันก็เหมือนจะยิงให้สลบได้นะ โอเค ผมจะลองยิงมันแล้วกัน มันกินเป็น เหมือนจะกินมะพร้าวหรือเปล่านะ เมื่อกี้นี้ไหนส่องหน่อยสิ กินมะพร้าวนะครับผม โอเค ผมก็จะอยู่บนนี้เลยแล้วกัน มันน่าจะไม่โจมตีแล้วนะ แต่เอาให้ชัวร์ ก็อยู่ใกล้ๆนกแล้วกัน <laughs> โจมตีมาเมื่อไหร่โดดขึ้นนกเลยอะโอ้แต่ตอนนี้โดดไม่ได้หรอมันผมจะตกหน้าผายังไงอย่างนั้นนะครับผม โห ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ลองเป็นลูกดอกอันนี้แล้วกันนะ นี่แล้วก็ลูกดอกอันนี้ก็ยังอยู่นะครับ ค่าสลบของลูกดอกอันนี้ก็ประมาณ 12,000 ประมาณนี้ น่าจะยิงทีเดียวน่าจะร่วงเลยถ้าผมยิงโดนนะ <laughs> ยิง เอ้ยโดนว่ะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ลงมาเฮ้ย ลงมาหมอบลงมาหมอบอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม มะพร้าวมะพร้าวโอ้โหมะพร้าวไม่มี ทำไงดีวะเนี่ยมะพร้าวกู เหมือนมะพร้าวจะไม่มีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวาร์ปกลับไปบ้านก่อนละกันไปเอามะพร้าวก่อนที่ไดโนเสาร์ที่บ้านผมน่าจะมีมะพร้าว ลืมเลยเนี่ยจะไปจับไดโนเสาร์ทั้งทีลืมมะพร้าวนะครับแม่ กลับก่อนละกันโอเคตอนนี้ผมก็กลับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนจะมีเรื่องวุ่นวายนะครับผมอะไรเนี่ย เหมือนจะเกิดเรื่องวุ่นวายบางอย่างขึ้นนะครับ โหคงต้องเอาเจ้าทีเล็กไปลุยแล้ว อุ้ยคาโน่ผมโอ้โห โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้เจ้า13ล้านตัวนี้ โอ้โหมาถึงปุ๊บบ้านผมก็โดนบุกถล่มเลยนะครับผม ไอ้ตัวนี้เลือดมัน4ล้านจะบ้าจะบอ โอ้ยมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหนี่ขนาดคาโน่นะครับ โอ้โหแล้วดูกัดเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยเราต้องไปเอาสายเบิร์นมานะครับผมไม่ก็น่าจะต้องไปเอาตัวอื่นมาทีเล็กเรานี่ก็กัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอ้โหแล้วข้างบนก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยวันนี้บ้านกู โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมต้องเอาไอ้แดงลงไปช่วยแล้วล่ะเพราะว่าไอ้แดงเราเนี่ยกัดแรงนะครับ กัดแล้วมันเบลนเบลนเบลนนะ ไปช่วยเจ้า หมีอ้วนเราหน่อยแล้วกัน กัดไป มันหมีอ้วนเราจะตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหหมีอ้วนเราตายแล้วนะครับผม โอ้ไม่ธรรมดาเลย ตอนนี้ตัวที่จะช่วยเราจากสถานการณ์นี้ได้ก็น่าจะเป็นทีเล็กแล้วล่ะ โอ้โห เหมือนทางนู้นก็ตายกันเป็นแถวเลยนะครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันนักหนาวเนี่ยเฮ้ย โอ้โหทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้ โอเคเราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับไดโนเสาร์ตายก็ไม่เป็นไรนะจับใหม่ <laughs> เน้นจับใหม่เอา โอเคได้แล้วมั้ง โอ้โหตายยับเก็บไม่ได้อะไรเลยด้วย ผมคงต้องล้างไดโนเสาร์อีกสักรอบนึง <laughs> ภารกิจนี้เราน่าจะได้ยูนิคอร์นแล้วน่าจะได้แบบล้อมรั้วบ้านกันนะไม่งั้นก็อาจจะย้ายถิ่นฐานเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันตรายเหลือเกินนะ ไม่ไหวจริงๆแต่ต้องย้ายถิ่นฐานแล้วแหละที่ลงสวยๆแบบนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความอันตรายนะครับแม่ โอ้โหกลายเป็นซากไปเลยสามเขากู สามเขาผมกลายเป็นซากไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราเอามะพร้าวก่อนแล้วกันนะ มะพร้าวเอ้ยมะพร้าวหายไปไหนนะน้องๆ สติมันน่าจะอยู่ในตัวนี้คือสเตโกตัวสีม่วงของผมมันก็สู่ขีดไปแล้วด้วยนะ <laughs> มันตายไปแล้วครับโอ้โหเจ้าแบบอเนกประสงค์ของผมที่ฟาร์มได้ทุกอย่างในกาแล็กซี่ แหมเป็นที่น่าเสียดายไม่เป็นไรครับจับใหม่ นี่มะพร้าวมีอยู่1,000 กว่าอัน แบ่งมาแล้วกันนะเผื่อผมเอาไปตายอีก เอาไปตายอีกก็โอ้โหหายากอีกทีนี้ โอเค ไปผมก็จะวาร์ปไปตรงที่ยูนิคอร์นอยู่เลยแล้วกันนะ มาน้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมจับ เปิดมาด้วยยูนิคอร์น โอเคไปกันเลย ยูนิคอร์นไม่หายไปไหนนะครับผม โอเคแล้วก็ใส่มะพร้าวเข้าไปเลยแล้วกัน ในนี้ก็มีอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ เหมือนจะกินแค่ชิ้นเดียวนะ ผมก็งบน้อยหอยน้อยให้ไปชิ้นเดียวก็พอแล้ว <laughs> ให้ไปชิ้นเดียวก็พอแล้วนะเอ้ยหรือว่ามันไอ้นี่วะ มันจับแบบ passive หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับผม โอเคคงต้องรอเวลามันหิวก่อนนะ ถ้ามันหิวยากแม่ผมก็อาจจะยัดยาเขียวให้มันเลยแล้วกัน โอเค กินยาเขียวไปเลยกวก กินไปแล้ว อ้าว ได้แล้ว นี่ พ่อหนุ่มใหญ่ไฟแรง นี่เห็นกันแบบชัดๆเลยนะครับผม มหาเทพยูนิคอร์น โอ้โห เท่มาก เอาบินไงอ่ะ หูยยานพาหนะใหม่ของเรานะครับผม โอเค เราก็จะใช้เจ้ายูนิคอร์นตัวใหม่ของเรานี่แหละไปสำรวจโลกกันนะครับ เจ้าอาเจนตัวนี้ก็กลับบ้านก่อนละกัน <laughs> ถึงบ้านจะดูแบบอันตรายไม่ค่อยน่าอยู่นะ แต่ก็กลับเถอะ แหม เมื่อกี้ผมก็นึกว่าผมจะเอาไอ้ยูนิคอร์นกลับบ้านไปด้วยซะแล้ว โอเค เราต้องขี่ก่อนยูนิคอร์น มานี่เลย ใส่ marker ก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัย <laughs> ไม่อยากจะให้คลาดสายตาเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าโลกนี้มันอันตรายเหลือเกิน บิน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  โอ้ค่า stat มาค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับเนี่ย แสดงว่า mod นี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ เจ้ายูนิคอร์นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่จะสามารถปกป้องบ้านเราได้ บอกงี้เลยดีกว่า โอเค เราได้ทายาทมหาโหดมาแล้ว ไป เราจะบุกเบิกโลกใบนี้ด้วยยูนิคอร์นตัวนี้ ไหนเรามาดูดีไซน์กันหน่อยสิ แม่เท่จริงๆเลย <laughs> มหาเทพเพลิงนะครับผม โอ้ย ตัวอะไรมากัดกูวะ มดว่ะ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนจะมีไอดอลไฟด้วยหรือเปล่า จับได้ไหมนะ อ้าว เหมือนจะเป็นไอดอลนะครับผม เลเวล100 โอ้โห งานนี้พลาดไม่ได้ มีความอยากได้สูงมาก อยากได้ อยากได้ เอาโบล่าไปยัดก่อน ก่อนอื่นเราก็ต้อง passive มาแล้วก่อนนะครับผม โอเค ไปเวียง <laughs> เห็นตัวอะไรจับได้งานนี้เอาไม่หมดเลยนะครับผม เอาไปเสริมกองกำลังกองทัพของเรา เพราะว่าม้าตัวเดียวนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะ ดูจากทรงแล้วไอ้เจ้าโครงกระดูกพวกนั้นนี่มันโหดเหลือเชื่อจริงๆ ไดโนเสาร์ตัวเก่าๆของเราเนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนสู้ได้เลยนะครับผม เคลื่องแบบนี้มันจะถึงป่าวะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะได้นะแต่เป็นผมนี่แหละแม่ความแม่นไม่มีเลยนะครับ โอเค ลงมาแล้ว เอ้ย ยัง เหมือนจะลงมาแล้วนะครับ ผมก็จะปาเลยแล้วกัน เอ้า ปาไปไหนวะนะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอเคตอนนี้ผมก็ใช้โบล่าปาโดนมันแล้วนะแทงไปเลย ล่วงไม่นานนะครับผมเรียบร้อย มันก็จะกินเป็นเนื้อน่อง2ทีนะโอเคให้เนื้อน่องไปเลยละกันเพราะว่าผมได้เตรียมเนื้อน่องมาเยอะ โอเคไหนเนื้อน่องของเรา มีพอดีเลยนะครับผม โอเคให้ไปเลย โอ้หิวเร็วมากถือว่าเป็นการดีนะเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ไปแล้วนะครับผมไอดอลของเราเอ้ยมีหลายตัวซะด้วยว่ะอันนั้นเป็นเวล50เราได้มาเป็นเวล100นะครับผมโอเคถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา <laughs> เอาเป็นว่าพากลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังติดใจในการขี่เจ้ายูนิคอร์นอยู่ไงเพราะมันไม่ต้องใช้อานด้วยแหมสบายจริงๆนะเนี่ย โอเคพอเวลาเราได้ mod ใหม่ๆเงี้ยเราก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับผม ไปเอ้ยมันจะตามผมมามันกลับทันปะวะกลับทันกลับทัน โอเคไปเราไปลุยกันต่อเลย ไม่แน่คลิปนี้ผมก็อาจจะหาวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างบ้านนะครับผมเพราะว่าเหมือนเราต้องปรับปรุงบ้านเราใหม่นะแต่ว่าไอ้ mod บ้านไม้ของเราเนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับผมโอเคก็ไม่แย่ ไม่แน่เราก็อาจจะต้องหาทำเลดีๆนะ ตอนนี้ใส่ speed costume กันละกัน เอาสัก 200% นะโอเค ไปเลย อู้เร็วขึ้นเยอะ ขอฟาร์มเวลจากเจ้าพวกนี้ก่อนละกันมีท่าอะไรบ้างเนี่ยคลิกขวาคลิกซ้าย คลิกซ้ายเป็นตีธรรมดาโอ้โห burn สาย burn โอ้โห โอ้โห burn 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 เจ้าพวกนี้เป็นตัวธรรมดานะครับมันก็เลยแบบดูอาจจะแบบ burn แรงไปหน่อยเราต้องไปหาอะไรที่มันท้าทายกว่านี้หน่อยนะ โอเค แต่ตอนนี้มีอะไรกู burn ก่อนโอ้โหเทพเจ้าแห่งไฟจริงๆเจ้าตัวนี้ แดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบนะครับผม จากการกัดของไวเวิร์นแล้วเนี่ยเลือด500,000ก็น่าจะไหวอยู่ไอ้ไวเวิร์นนี่มันกัดแรงจริงๆนะโอ้โห โอเคผมอัพ damage ก่อนเลยแล้วกัน โอเคไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ใช่ผมมีเรื่องอยากจะถามน้องๆเหมือนกัน <laughs> ผมรู้สึกว่าผมพูดโอเคบ่อยมากน้องๆแบบเบื่อไหม <laughs> แบบบางทีมันก็ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะมันเคยพูดโอเคโอเคโอเคอย่างนี้นะครับผม มาฟาร์มเวลกันต่อ โหอยากเจอตัวที่โหดกว่านี้จังเลยวะรู้สึกห้าวใน damage นะครับผม แล้วก็จะบินไปยังแดนหิมะเลยนะเพราะว่าเขาว่าแดนหิมะเนี่ยตัวโหดเยอะนะครับผมเอ้ยมีช้างด้วย เฮ้ยนี่มันช้างไทยนี่วะ elephant เอ้ยช้างไทย เฮ้ย เท่ด้วยนี่ มันเท่ด้วยนี่ มันมาจาก mod อะไรวะ น่าจะเป็น mod Ark Addition ไม่ใช่เพราะผมเอาออกไปแล้ว Ark Eternal เหรอเฮ้ย เท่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 มีช้างไทยอยู่ด้วยนะครับผม ช้างไทยหรือว่าช้างแอฟริกาวะ <laughs> เอาเป็นว่าช่างมันก่อนแล้วกันนะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระทึกนะผมจะไม่ฆ่ามันแล้วกัน โอเค เราจะฆ่าแต่ตัวที่แบบว่ามันมองเห็นง่ายๆทั่วไป อย่างเช่นเจ้าพวกนี้นะ อุ้ย เดี๋ยวหมีอะไรเนี่ย อุ้ย แพนด้า แพนด้าเหรอ เฮ้ย เจอหมีแพนด้าวะน้องๆโอ้โห เอ้ย จะมีตัวอื่นมาฆ่าแพนด้าของเรานะครับ เราต้องชิงฆ่าแพนด้าก่อนนะ เอ้ย เจ้าหมา แอลฟา เอ้ย เท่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  เอ้ย อยากได้อ่ะ หมาแอลฟานะครับผมก็กินเป็นเนื้อนะ แต่ว่าผมไม่ได้คราฟเนื้อมาเลย เนื้อมันต้องใช้อะไรคราฟบ้างวะเนี่ย เอาดิ หมากับม้า มาดิ มาดิ ท่าตัวซีมีวะ มีไหม คือ โอ้โห เหมือนจะเป็นคำรามอย่างเดียวนะครับท่าตัวซีนะ <laughs> แต่ว่า burn แรงมากนะเจ้าม้าตัวนี้ ม้าสาย burn นะครับ สาย burn นี่มันชอบนะ ผมชอบ มันแรงดีฮะ โอ้ได้เวลมา30เลยนะครับผม เราก็อาจเป็น damage ไปเลยแล้วกัน งานนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้ว โอเค damage ไปเลย เลือดแค่นี้ก็เหลือแร่นะ โอเค ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะ เราก็ระหว่างนี้เราก็จะหาทำเลด้วยนะครับผม ทำเลในการที่จะสร้างบ้านใหม่นะ เพราะว่าบ้านตรงหลังเก่าเนี่ยอันตรายนะครับผม พวกกีก้ากระดูกเนี่ยมันจะเกิดบ่อยเหลือเกิน คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอางี้เราจะไปแถวบริเวณกลางๆหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเค warp กันไปเลย โอเคครับ ก่อนไปผมก็ได้เจอกับเจ้าพวกกระดูกทั้งหลายแหล่นะ ผมก็ <laughs> มีความอยากลองของอ่ะ ไหนลองดิ 4 ล้านนะพี่ว่าไง ไหนลองดิ โอ้โห burn แรงมาก burn แรงมาก ไม่ใช่ปัญหาเลยเนี่ย โอ้โห แต่มันก็จิกผมแรงเหมือนกันว่ะ เจ้าฟอสเซลตัวนี้ เอ้ย จิกแรงอยู่ แสดงว่าผมจะต้องอัพเลือดเพิ่มกันนะเนี่ย นี่ขนาดฟอสเซลนะ ก็จิกเลือดลดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่กระเทือนอะไรมากนะ สู้ได้อะมาดิ โห แบบนี้เรียกว่าได้เปรียบเลยดีกว่า มาดิ ถึงจะจิกดูแรงนะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก โห แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันบินวนไปมาดิ ตีไม่ถนัดเลยนะครับผม แต่ดีนะที่ว่าไดโนเสาร์เราเนี่ย burn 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 ได้นะ โอเค เลือดมันลดมั้งครับบอกว่าเนี่ย มันจะยังเห็น4 ล้านอยู่ เอ้ย มันไม่ลดแต่มันเพิ่มด้วยว่ะ เฮ้ย หรือว่าเราตีไม่โดนเลยมันเลยหรือเปล่า <laughs> น่าคิดเลย อ๋อ ไอ้ที่มันจึกจึกจึกนี่คือเราตีไม่โดนมันเลยนะครับ มันตีโดนเรานี่หว่า เอ้ย แต่ถ้าเราตีโดนมานี่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย 3 ล้านแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เราก็วนกันมันไป เอง เอ้ย เลือดมันค่อนข้างที่จะเพิ่มไวนะครับผม โอเค ไม่ยอมแพ้ หวดกันไป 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 ต้องโดนบ้างดิวะ เอ้ยไม่โดนเลยวะ เรานี่ไม่เก่งต่อสู้กลางอากาศนะครับผมโอเคไม่เอาดีกว่างั้นเปลี่ยนไปเป็นภาคพื้นดินมั่ง จนตัวนี้เราน่าจะเห็นถึง damage ของเราได้มากขึ้นนะ โอเคทีนี้เห็นชัดเลย ว่าเราเนี่ยโหดขนาดไหน เอาดิขวิดดิขวิดดิ เอาสู้เขาดิ โอ้โหตีทำไมมันรู้สึกมันตีไม่โดนแล้ววะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเคเราคงต้องพาเจ้าม้าเราไปพักก่อนนะครับผมเฮ้ยแต่เลือดเราก็รีไวเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไปเล่นไป โอเคเรารู้แล้วว่าเจ้าม้าเราเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรือเปล่ามันตีแรงแหละแต่ผมรู้สึกมันตีไม่ค่อยเข้ายังไงไม่รู้ <laughs> หรือผมบังคับมันไม่ค่อยเก่งวะ โอเคไม่เป็นไร เราไปหาตัวอื่นที่เป็นสัตว์กินเนื้อที่มันพอจะโหดๆปกป้องบ้านเราได้อีกสักตัวนึงดีกว่านะ ระหว่างนี้เราก็จะหาวัตถุดิบอุปกรณ์ด้วยนะครับผมถ้าผมเจอเหล็กก็จะขุดเลยแล้วกัน ไหนดูซิตรงนี้มีตัวอะไรบ้าง อันนั้นนี่คืออะไรเนี่ย อัลฟา เอ้ย อัลฟาแมงปอ <laughs> เฮ้ย น่าขี่มาเกิดมาไม่เคยขี่เลยว่ะ เหมือนค่าสลบเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยเอ้ยน่าจะเป็นตัวที่โหดนะครับผมค่าสลบเยอะมาก แต่ประเด็นคือเราจะจัดการมันยังไงนี่แหละ เหมือนจะอยู่บนหลังนี่น่าจะถืออาวุธได้นะครับ เอาเป็นว่าเราใช้ของโหดในการยิงมาเลยแล้วกันนะก็จะเป็นธนูนะ เอ้ยแต่ผมลืมไปนี่ว่า ผมเอาธนูมาแต่ว่าธนูของผมเนี่ยมัน <laughs> ไม่มีธนูมีแต่ลูกดอกโอ้ย นอ เจ้าแมงปอเทพตัวนี้ถ้าใช้ไอ้นี่จะไหวหรือเปล่านะลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค โอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเอ้ยโดนอยู่อ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โห กูเพนแล้ว กูเพนแล้ว โอ้โห แมงปออะไรมันพ่นลำแสงเลเซอร์ได้ด้วย เอ้ยมันไม่ใช่แมงปอธรรมดาแล้วดินี่ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับ หมอดใหม่นี่มีอะไรที่เราต้องศึกษาเยอะเลยนะตอนนี้เราก็เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เล่นหมอดใหม่ๆแบบนี้ <laughs> ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเวลเจ้าม้าของเราให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะ โอเค โหเจ้าแมงปอก็มาแจมด้วยว่ะเดี๋ยวฆ่าทิ้งซะหรอกเอาแมงปอก็แมงปอดิ ฆ่าทิ้งแล้ว ได้อยู่นะได้อยู่นะม้าเราก็ burn แรงอยู่นะครับเนี่ย กดตีย้ำๆอ่ะ <laughs> มาดิแมงปอก็แมงปอฆ่าหมดอะตอนเนี้ย เหมือนม้าเราใน damage จะยังไม่แรงนะ ยังไม่สะใจวัยรุ่นนะครับผม โอเค ต่อตูดไป เจ้าแมงปอ อยู่ตรงนี้ เล่นแม่ง เล่นดิ เล่นดิ เอ้ย พอดีเลยมันค้างนะครับ เหมือนมันจะค้างนะ อ้าว ไปแล้ว โอ้โห เลือดมันจะรีเร็วไปไหมเนี่ย ถามจริง เอ้า <laughs> ตาย คนตาย โอ้โห มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาเกิดที่บ้านแล้วนะ อะไรวะน่ะ โอ้โห โดโด เล็กซี่ โอ้โห อะไรวะนี่ โอ้โห ขออนุญาต โอ้โห EP นี้เราคงแบบว่าได้หอมปากหอมคอกันแล้วนะครับผมว่าอะไรมันโหดขนาดไหนนะ เราได้รู้แล้วว่าตรงเนี้ยบ้านเรานี่กูอยู่ไม่ได้ชัวร์ๆนะครับผม แล้วไอ้นี่ผมไปไหนวะนะ ผมน่าจะตายอยู่บริเวณนั้นนะ เดี๋ยวเราเอาไปพาม้าเรากลับก่อน โอเค แล้วเราจะได้ไปดูศพเราด้วย น่าจะอยู่มาแถวนี้นะ เอาล่ะครับผม ตอนนี้ผมก็เจอศพผมแล้วนะ แล้วก็เจอเจ้าทีเล็กนี่ด้วย โอ้โห น่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย น่าสนใจมากๆเลย โอเค โอ้โห ตกจากหลัง โอเค ตอนนี้มันก็กำลังสนใจเจ้า บาคิโออยู่นะ เราก็ถือจังหวะนี้ไปเก็บของกันเลย เอาเก็บไม่โดน อย่าโลก อย่าโลก <laughs> อย่าโลก เจ้าทีเล็กตัวนี้ อ๋อ น่าเสียดายนะครับผม เทมไม่ได้ เป็นที่น่าเสียดายจริงๆ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็พาเจ้านี่กลับกันก่อนเลยดีกว่านะ เหลือไว้แค่ยูนิคอร์นตัวเดียวก็พอ โอเค เฮ้ย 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 เอ็งอย่ากลับด้วยกันนะเว้ย เอ็งกลับข้ากลับด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้สอนให้เรารู้ว่าโลกภายนอกนั้นโหดร้ายแล้วก็ไดโนเสาร์เยอะมาก ดูไม่ทันขาดคำเป็นตัวนั้นมาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับเนี่ย <laughs> เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อย โอเค ตอนนี้เราก็ได้สมาชิกใหม่มานะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็จะต้องทำการปรับปรุงบ้านใหม่ แล้วก็อาจจะต้องย้ายบ้านใหม่นะ ให้ไปอยู่ที่ที่สูงขึ้นนะครับผม เพื่อที่จะได้ปลอดภัยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม ไม่แน่อาจจะต้องล้อมรั้วกัน โอเค งั้นเอาเป็นว่าดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้อินแกรมกันนะครับผม เหมือนจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ เอ้ย อะไรอะ คืออะไรไม่รู้ อัพมาก่อน อันนี้เป็นคริสตัล ตอนนี้ก็ของอัพเยอะมากเลยนะครับผม มีโกลเด้น เหมือนจะเป็นไข่อะไรสักอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอัพแล้วมันจะได้ออกมาเป็นตัวหรือเปล่า โอเค หลักๆก็เป็นอะไรที่เราอัพหมดแล้วนะครับผม ที่มีใหม่ๆก็จะมีลูกดอก แล้วก็ pick up relic คืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเอาไว้ลอง craft แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ของต่างๆที่ยังไม่ได้อัพก็เยอะแยะผมคงจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมก่อน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงความโหดร้ายของ mod ใหม่นะครับ โอ้โห มันน่ากลัวมาก ดูซากมังกรผมยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย โอ้โห มันมาทางนี้แล้วครับผม <laughs> โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ ว่านาย MAOMAEW GAMER เนี่ยจะเอาตัวรอดจากโลกไดโนเสาร์ที่แสนหรือโหดยังไงนะ โอเค เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย